สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนายอบชวนเที่ยวนะครับคลิปนี้ จะนำเสนอเรื่องราวของเจ้าพระยาบวรราชนาชก เชคอามัดกุมมี เป็นพ่อค้าชาวเปอร์เซียที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานในอาณาจักรอยุธยาในต้นพุทธศตวรรษ ที่ ยี่สิบสอง เขาเป็นขุนนางที่มีอำนาจในราชสำนักสยาม โดยได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นเจ้าพระยาบวรราชนาชกเขาเป็นบรรพบุรุษของตระกูลขุนนางผู้มีอำนาจในกรุงรัตนโกสินทร์คือตระกูลบุญนาคซึ่งเป็นปฐมจุลชมนตรีในประเทศไทยซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ ท่านอามัดเกิดในเปอร์เซียประมาณปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบหก บางครั้งกล่าวว่า เขามาจากเมืองโกมทางตอนใต้ของกรุงเตหะรานอย่างไรก็ตามเตบุญนาคอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศทายาทของเขาโต้แย้งเรื่องนี้โดยอ้างว่าบรรพบุรุษของเขามาจากเมืองที่เรียกว่ากูนีในจังหวัดมาซานดารันภูมิภาคแอตตาราบัตทางตอนใต้ของทะเลแคสเปียนเขามีน้องชายคนหนึ่งชื่อมูฮัมหมัดซาอิดซึ่งต่อมาได้อพยพมาสยามพร้อมกับเขาพวกเขาอาจมาถึงสยามราวพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด ต้นรัชสมัยสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชเขาตั้งร้านค้าที่ตำบลท่ายีเขาได้ภรรยาเป็นชาวสยามแอ และกลายเป็นคนร่ำรวย การเดินทางสู่กรุงศรีอยุธยาในยุคสมัยที่ท่านเชคอามัดเดินทางเข้ามากรุงศรีอยุธยานั้นเป็นยุคที่โปรตุเกส เรื่องอำนาจทางทะเลในแถบมหาสมุทรอินเดียทำให้พ่อค้าชาวพื้นเมือง ต้องใช้เส้นทางขนส่งสินค้าทางบกเป็นช่วงช่วงเส้นทางที่เป็นไปได้ในการเดินทางจากอิหร่านเข้าสู่กรุงศรีอยุธยาในสมัยนั้นคือเดินเท้าจากเมืองแอสตราบาดเข้าสู่แคว้นคุชราตในอินเดียตะวันตกจากนั้นเดินเท้าตัดข้ามประเทศอินเดียมายังฝั่งตะวันออกทางด้านโจลมณฑล จากนั้นลงหรือข้ามอ่าวเบงกอลและทะเลอันดามันมายังเมืองตะนาวศรีหรือเมืองมริดแล้วจึงเข้าสู่กรุงศรีอยุธยา ปลายแผ่นดินสมเด็จพระนเรศมหารามมหาราชเชคอามัด และมามัสยิด พร้อมบริวารได้เข้ามายังกรุงศรีอยุธยาตั้งบ้านเรือนและห้างร้านค้าขายอยู่ที่ตำบลท่ากายีท่านค้าขายจนกระทั่งมีฐานะเป็นเศรษฐีใหญ่ในกรุงศรีอยุธยาภายหลังมหามัสยิดได้เดินทางกลับเปอร์เซียท่านสมรสกับคุณหญิงเชยมีบุตรสองคนและธิดาหนึ่งคน ได้แก่ เป็นชายชื่อชื่นซึ่งต่อมาคือเจ้าพระยาไพราชื่นสมุนายกในแผ่นดินพระเจ้าปราสาททอง เป็นชายชื่อชมถึงแก่กรรมแต่เมื่อยังเป็นหนุ่ม เป็นหญิงชื่อชีเป็นสนมเอกในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทางภายหลังแต่งงานกับพระยาศรีนรัตน์ อากามาหมัดบุตรของมหามัสยิด ปฐมจุลชมนตรี ปลายแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าธมธรรมท่านเชคอามัดได้ช่วยปรับปรุงราชการกรมท่าจนได้ผลดีจึงโปรดเกล้า ให้เป็นพระยาเชคกอมัดรัตรัตนิเสเจ้ากรมท่าขวาและจุลราชมนตรีนับได้ว่า ท่านเป็นปฐมจุลชมนตรีและเป็นผู้นำพาศาสนาอิสลามนิกายชีอะฮะอิริสฉานมาสู่ประเทศไทยต่อมาท่านเชคอามัดพร้อมด้วยมิตรสหายรวมใจกันปราบปรามชาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งที่ก่อการจลาจลและจะยึดพระบรมมหาราชวังจึงโปรดเกล้า ให้เป็นเจ้าพระยาชกอมัด รัตนาธิบดีสมุนายกาครมหาสนีฝ่ายเหนือ สุสานหลุมฝังศพของเจ้าพระยาบรรราชนาชก เชคอมัด ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในปลายแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าปราชาทองโปรดเกล้า ให้ท่านเชคอมัด ซึ่งมีอายุ แปดสิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าพระยาบราชนายกจางวางกรมมหาดไทย ท่านได้ถึงแก่อสัญกรรม เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ระวงอายุ แปดสิบแปด ปีท่านเชคอมัดนี้ท่านเป็นต้นสกุลของไทย มุสลิมหลายนามสกุล และสกุลบุญนาคอเป็นต้นสกุลของเจ้าพระยาหลายท่านในระยะเวลาต่อมาที่เจ้าพระยาไพรา ชื่น เจ้าพระยาชำนาญภักดี สมบุญ เจ้าพระยาชรพิชัย ใจ และมีบรรดาศักดิ์เป็นสมเด็จเจ้าพระยาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ถึงสามท่านคือสมเด็จเจ้าพระยาบรบรมหวน ดิษ สมเด็จเจ้าพระยาบรมหารยาบ ทัดบุญนาค และสมเด็จเจ้าพระยาบรมหารมสิมรัตน์ ช่วงบุญนาค รวมทั้งเป็นต้นสกุลของสายสกุล ที่มีความสำคัญต่อการปกครองประเทศตลอดมาสถานที่ฝังศพของท่านเชคอมัดตั้งอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา หากท่านใดอยากให้ทำคลิปแนวเล่าประวัติเรื่องราวต่างๆสิ่งใด แนะนำมาด้วยนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาช่อง YouTube ต่อไปฝากติชมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ